หวัดดีจ้า ครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็นผัดเผ็ดหมูจ้ามื้อนี้ ขั้นตอนแรกก็สิ
กินยามมื้อแลงกันเลย
ขาดบ่ได้จ้าเราสิมาตำเครื่องกันก่อนเลยว่ามีด มื้อนี้มีแบบเครื่องสำเร็จมาพร้อมจ้า
อืม
ขั้นตอนแรกก็
เพิ่มพริกแกงเผ็ด
ตำบักพริกกับกระเทียมจ้า
บอกวัตถุดิบเบิดเลย
นี่ก็จะเป็นผักชีเด้อจ้านี่บ่แม่นข่าแม่นขิงก็จ้ามันนี่ซอยแบบ
จ้า
แนวตั้งอิหยังกันเนาะ
กินสมุนไพรเรา
จ้านี่ก็จะเป็นพริกหยวกพริกแดงพริกสดเฮานี่แหละจ้าแม่นมาฝานเรียบร้อย
อุ้ย
เป็นแผ่นแผ่นบ่เอิ้นมายินแม่
จ้า
พริกหยวกจ้าแล้วก็เป็นมะแข้งเขามีมะเขือใส่มะเขือจ้ามะแข้งได้เบิดบ่มี
จ้า
ใส่ผสมกันได้บ่ล่ะมี
ได้ใส่สมกันก็ได้จ้า
ได้เบิดติ นี่ก็จะเป็นใบกะเพราจ้านี่ นี่คือบ่ได้ซื้อจ้าใบกะเพราเก็บข้างบ้าน
จ้า
สามต้นสี่ต้นบ่มี
งามงาม
งามงาม
อันหนึ่งกูดเบิดนี่แม่นเป็นดำๆจั่งซี้แหม
มันเป็นคนละต้นกันเนาะ
แม่นที่แรกก็งามงามออกบ่เบิด
มันใส่ต้นนี้งามบ่มี
จ้า
จ้ามาตำเครื่องอู้หอมมาแม่จำเมื่อกี้โอ้หอมมัน
ตำพอหยาบๆนี่ล่ะจ้า
พริกกับกระเทียม
ได้ไปผัด
ผัดยิ่งเก่าละจ้ามื้อนี้เป็นหมูโลหนึ่งบ่มีเฮ็ด
จ้า ซื้อร้อยหนึ่งจ้า
อืมร้อยหนึ่งติบ่แม่นโลหนึ่ง
จ้า
เครื่องปรุงก็สิมีเป็นรสดีน้ำปลาแล้วก็เป็นน้ำมันจ้าไว้คั่วตอนคั่วพริกแกงติมี
จ้า
ก็เป็นซีอิ๊วขาวน้ำตาลซอสหอยจ้าสิประมาณนี้ยังแม่หน่อยบ่มี
อืม
ถ้วยกระเทียม กับพริก พอแล้วมันมีมาอีก
จ้า
เพราะมันแบบมันมีแบบมันจักหน่อยเนาะ
จ้า
จ้าไปแล้วก็เอาไปคั่วพริกแกงกันเลย
พริกบ่ทันละมุน
จ้าไปก็กับข้างไฟมันร้อนร้อนๆจักหน่อย ก็เอากระเทียมพริกที่เราตำเมื่อกี้จ้ามาคั่ว มันน้ำหอมบ่มีเฮ็ดแม่
เออ
เอาพริกแกงเราเสริมพร้อมจ้าถุงจักบาทแม่พริกแกงนี่
พริกแกงเผ็ดใส่น้ำถุงละสิบบาทจ้าก็สิสองช้อนพอดีล่ะ
นิดหน่อย อืม สองถุง
อันนี้ก็สิช้อนหนึ่งนี่แม่นเพราะว่าหมูเราหลาย เฮ็ดกินฮอดมื้อเช้าเลยจ้า
ผู้ที่แม่มื้ออื่นไปโรงเรียนพร้อมมีเฮ็ดกินยามมื้อเช้าจ้าโปรตีนวิตามินครบ
จ้า สิว่าคือเฮ็ดหลายแท้สิว่า
เออจะได้แนะนำเมนูส่วนนี้ส่วนมากวันนี้เนาะแม่เฮ็ดพวกไก่พวกหมูพวกปลาล่ะจ้า
จ้า
ก็ที่อย่างน้อยมีเลย
เออ
โอ้อย่าใส่เบิดห่อเด้
โดดเลย
ทั้งเป็นแนวที่หาง่ายจ้าอยู่ใกล้โรงเย็นเนาะห้องเย็นบ่มีดอกเอิ้น
จ้า
มันใกล้ห้องเย็นจ้า พวกไก่พวกหมูนี่บ่มีปัญหาไปซื้อมาเฮ็ดคลิปให้ซื้อเบิ่งได้จ้าพวก อิหยังก็มีแบบมีดักแด้มีหยังก็เอิ้น
จ้ามีซุอย่างนั่นล่ะ แต่ว่ามันหั้นแช่แข็งไว้เนาะ
มีปลาหมึก ตับไตมีครบเบิดจ้า มีไส้บ่ล่ะแม่ว่าแล้วก็ได้
มี
ส่วนมากไปซื้อแต่อันนั้นไหมไส้
ข้าวแห้งแม่บ่ค่อยซื้อใส่อยู่หั้น
ส่วนมากไปซื้อแต่อั่นมันก็อยู่แม่โล
เขาผ่าเอานะแม่จ้ะ
โรงขาแบบเอิ้นเนี่ยร้านหมูร้านขายหมูโดยเฉพาะจ้า
จ้า
อุ๊ย ไฟดับเพิ่มมาอีกแม่ว่าแห้งแล้ว
เออแห้งคัก
อุ๊ยหิวตุนเลย โอ้ ชุนเขาดังแล้วจ้าโอเคได้แม่ได้แล้วแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำล้างครกใส่ยังไงกัน
จ้ามาโคกหน่อยตีนี้
เดี๋ยวหมูมาใส่
เมนูง่ายๆจ้าสูตรอีสานบ้านเราแซ่บๆเลย เออโอ้โอ้คือป่งแท้เนาะ
โอ้ยหอม หอมกระเทียม
<laughs> ต้องได้จานสองเที่ยเด้ จ้า จ้าต่อไปก็เอาหมูใส่เลย
เนี่ยบ่สับเลยจ้ะ
มื้อนี้เป็นหมูชิ้นจ้า
เอาตอนเป็นคำๆเลย
ซอยเอาแบบ แม่เย็นมาประสบประสบการณ์เลี้ยงงูมาเช้านี้แม่เย็น
<laughs> งูเห่าเข้าเรือนแม่จ้ะ
ลายงามเด้แม่เย็ดแม่เป็นลายสีทองบ่แม่เย็ดแม่
มันบ่กินหมูแม่ท้องอ้วน
เป็นลาย
ไล่หนีเมื่อคืนเนี่ยจ้ะจั่งใดจั่งมื้อเช้าเนี่ยอั่น ไคแหน่ตัวแม่บ่ทันได้ไปเกี่ยวข้าวจั่งใดจั่งข้ามทางมา
อยู่ในเรือนล่ะจ้าแต่ว่ามันเอาไปปล่อยได้อีแม่มันกลับมา
พอดี มีคนใจดีเอาใส่ถุงไปปล่อยให้ เพราะว่าบอก
มันคือจากเรือนเราล่ะแม่ไปปล่อยมันยังกลับมาอยู่เดะ
เพราะว่าบอกว่าไล่ไปแล้วมันก็เข้ามาคือเก่า
อืม
มันอยากกลับมาอีกนี่
เป็นงูเห่าจ้ะตัวใหญ่เติบแล้วแม่เนาะ
<laughs> กินหมูเว้ย
สีงามพร้อมจ้ะออกเงินเงินเอ้ยออกทองๆเนาะ
เฮ้ยเป็นตาย้าน
ทองๆเหลืองๆลายงามอยู่จ้ะแต่ว่าเนยอันย้านอันอันหลายอยู่กับฟางอะนะมีแบบยามเย็น เอ้ยแล่นแนวทางนี้มี มันเป็นช่วงงูบ่แม่ช่วงนี้
สงสัยอั่นมันแก่น่ะมันรกของหลาย
ใช่ไหม
สิได้เอาออกหนีไว้ทางนอกอยู่
ช่วงนี้เป็นยามงูบ่วะ
โอ้ก็ซุยามนั่นล่ะลูกให้มันรก
งูหลาย บ่แม่นมันสิมีช่วงหนึ่งงูออกหลายนำถนนนำหยัง
ยามน้ำท่วม แม่นอยู่
อืม
มันมันน้ำหลายเนาะ
จ้ะ
งูมันเลยอยากเข้าเรือนจ้ะ
บู๊ยสีหมูได้เลยมีดแม่
โอ้โฮ
แดงใจวายตัวนี้มีดแม่
แห้งจักหน่อยสิเอาน้ำมาใส่อีกจักหน่อยจ้ะ
จ้ะ คั่วให้หมูสุกแล้วแม่ว่าแบบห้าสิบห้าสิบจั่งซี้บ่เจ็ดสิบจั่งซี้เนาะ
สุก สุกแหน่พู้นล่ะเออ
จ้ะ บ่ได้เติมน้ำเพิ่มบ่แม่เย็ด
แม่สิใส่อยู่
อืมก็สิมาปรุงล่ะติแม่
ให้แห้งมันหอมจักหน่อยก่อนแม่น
จ้ะ จ้ะต่อไปเราก็เติมน้ำจักหน่อย น้ำล้างโคกก็เติมจักหน่อยบ่แม่เย็ด
จ้ะ
เพราะมันมีสดจ้ะสดจักหน่อย
แล้วเรากินกับข้าวเจ้าเนาะ
จ้ะ โอ้เงียบเลยบัดทีนี้ เมื่อกี้ยังชู้ชู้ชู้อยู่
ให้มันอั่นสุกๆก่อน แม่มักน้ำเนาะน้อยเนาะแล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะ
จ้ะ ต่อไปก็รอให้มันสุกๆจ้ะหมูมันสิมาปรุงแล้วก็เอาผักใส่เลยจ้ะ
จ้ะ
จ้ะตอนนี้เราก็สิมา เอาผักเราใส่เลยจ้าบัดทีนี้
น้องเนยมักแต่น้ำเฮ้ยว่ามันแกงโลด
หืมเสร็จแล้วมีแม่งได้ใส่น้ำกินกับข้าวเจ้าจ้ะ
ใส่หลายโลดแม่ว่าซั่น
มันเข้ากันผู้ดีน้ำ
จ้ะ แล้วแม่ก็แซ่บแม่ก็มักคือกันก็เลยเอ้า
มีแต่อั่น เนื้อหมูอีหลีมันก็สิบ่แซ่บปานใดจ้าสำหรับน้องเนย
ใส่น้ำ เกือบเบิดจอกเลย
ก็ยังว่าจ้าไผมักแบบใดก็
เนาะ
แบบนั้นเลยจ้าแต่ว่า
ปรับปรุงเองได้จ้ะ
รสชาตินี่ไผมักเค็มมักจางมักเผ็ดมักหยังก็ ปรุงได้ตามใจชอบเลยจ้าว่าเบิ่งเนยเฮ็ดตามนี้แม่
ไผก็สิมักแซ่บเบิดล่ะเนาะจ้ะ
เบิ่งขั้นตอนตามน้องเนยจ้าแต่ว่า รสชาติไผมักไผมักมันจ้า
นี่
ต่อไปก็เอาอัน ตาซ้ายบะหมี่อันนี้ของ
จ้าใส่คลุกไปแล้วก็สิปรุงกันเลยจ้าเพราะว่าหมูมันสุกคักมันสิหยาบ
ตาซ้าย อืม เวลาเห็นจั่งซี้อยากกินอะไรผัดหน่อไม้ไม่เคยกินบ่แม่อีแม่
เคย
ผัดหน่อไม้ใส่หมูก็แซ่บได้มี
จ้าแม่น
เคยไปซื้อตลาดจ้ะแซ่บอยู่ อันเมนูกินกับข้าวเจ้าวะ
ปรุงกันเลยจ้าหมูมันสิสุกโพด
แล้วเราก็มาปรุงกันเลย อันที่น้องเนยบอกเลยจ้ากับพวก น้ำปลาจ้าขั้นตอนแรกใส่น้ำปลาก่อนเลย
น้ำปลาน้ำซอสนั่นล่ะจ้า น้ำปลาก็ใส่จักหน้อย
อืม ต่อด้วยซีอิ๊วขาวจ้าบัดนี้นี่
ส่วน ในเคียงมันมีแนวเค็มเบิดจ้า
ความเค็มความนัวจ้า อืม
แม่กะเอาเลยเด้
ควรไหมนั่น
แม่ย้านเค็ม
หันว่าเนยบอกเอาจ้ามันตามคนงามอีหลีเด้มีดพุ่นน่ะ <laughs> มันมาทางหนูเนยเออ ไฟคือไฟ ฮ้อนได้ใจจ้า
น้ำตาลนำเด้อจ้ะ
ต่อไปก็เอาน้ำตาลใส่จักหน่อย
นี่ หวานจักหน่อย
ทั้งน้ำหมูน้ำเนื้อหมูอิหยังเขาแน่น้ำมันหลาย
จ้ะ
ต่อไปก็เอาซอสหอยจ้าใส่ลงไปเลย ยังฟังก็ยืนกำกับแต่ฟัง
หนึ่ง สอง
อะไรมีแม่สามบ่มี
สามใส่จักสี่มันส่วนหน่อย
สี่เตียงฟังใส่หิวเขาวแล้วจ้า
รสดีถ้าใส่สุดท้ายจ้ารสดีถ้าซิมเบิ่งเขาก่อนแซ่บก็สิบ่ใส่
ยืนกำกับเลย
บ่แซ่บก็สิใส่จ้ะ
ซีอิ๊วดำบ่มีจักหน่อย
บ่
บ่ใส่ปะ
บ่มันมันจิมันตัดพริกแกงเผ็ด
อืมเมนูเราบ่ได้ใส่ผงชูรสบ่มี
บ่จ้าแต่ถ้ามันบ่นัวก็สิใส่รสดีอยู่จ้าลองมาก่อนถ้าลางเที่ยก็ได้ใส่ลางเที่ยก็แซ่บก็บ่ได้ใส่
อืม เดี๋ยวแต่ย่างแล้วแต่ขั้นตอนเฮ็ดได้เมียด
แม่น <laughs>
แล้วแต่เทื่อ
โอ้
โอ้ย ไฟก็ได้
ว่ามันแกงคะแนง
เอาเนยเติมไม่หน่อยนึง เติมหน่วยเดียวก็แท่งอันเขาจ้าอันเก่าเขา เขาลุกแห้งแท้
อืม
ได้แม่
สิได้เพิ่มจักหน่อยอยู่ลูกรสดี
จ้า
แซ่บอยู่แต่มันบ่คัก มีการบ่คักพร้อมเด้
อ๋อเลิศเลิศแล้วมีแบบต้องแบบปังๆไปเลย
จ้าต้องเอาชัวร์ๆไปเลย มันขาดนิดนึง
ต่อไปก็เอารสดีเขาใส่จ้า
เพราะว่ามันยังจางอยู่ไหมเลย
เพราะมันดีเด็ดแล้วว่ามีแม่เช่นนี่รสดีอะติ
บ่ลูกรสดี เพราะว่ามันอยากจางอยู่หน่อยนึงอยู่
อืม
สุดท้ายเลยจ้า
จ้าแล้วไปก็เอาใบกะเพราเขาใส่เลย
แล้วเลยเพราะว่ายันหมูมันสุกโพดมันสิหยาบ
จ้าก็ไปกินกันเลยจ้าบัดที่นี่พักแบบจักหน่อยบ่มี
แม่น
จ้ากินกันเลย
ตักน้ำใส่หลายๆเลยอาจสิบ่คือหมู่ปานใดเด้อจ้าสูตรนี้
จ้า
เพราะว่าเฮียนนี่มักน้ำมันจ้า
มีน้ำ สดจ้ะติ
ปกติก็เฮ็ดแห้งกว่านี้อยู่จ้า
จ้า ไปกินกันเลยจ้า
สวัสดีจ้ากินข้าวแลงนำกันเด้อบ้านที่นี่
ถวยหมดโลโมมีด้วย
ผัดเผ็ดหมูว่ามันเกี่ยงคะแนนใส่น้ำหลายพุ่นเอาน้องฟังมึงไปอีตักให้ก่อน หิวบ่เพิ่นนี่
เพื่อนแกงเขียวหวานได้ไหมเยอะ
แม่แม่นน้องเนื้อใส่น้ำไม่หลายรสแม่ สูตรสูตรเฮียนหลังนี่ใส่น้ำหลาย
สวัสดีจ้ามากินกันจ้าบัดที่นี่ โอ้ยแล้วมักใส่น้ำเนาะ
ใส่เขา แม่น มันจะกินแซ่บ
ที่เราไม่สังเกตว่ามาละต้มเนี่ยเมนูสมัคร อร่อยสด
เอาน้องฟังกินเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกมันเคี่ยงแม่แม่ตักก่อน
เอาส่วนตักก็ได้เฮียแหละ
<laughs> มันสิเคียงแม่ เอ้ย
ยังช้อนกลางได้แม่
เออ
โอ้ยนี่แหละมีเห็ดแนวแซ่บ
โอ้ยยุงเด้นี่ พันน่ะท้ากันยุงให้น้องบ่ลูกมัน
ยังไม่ได้ทายอยู่
โอ้ย
จ้ะ พริกหยวกแล้วเนยมักจะตักใส่หลายเลย
โอ้ยว่าซั่น อ่ะกินเลยลูกบัดที่นี่
มาจามกินกันจ้าบัดนี้แซ่บๆน้ำกัน
ฮือว่าซั่นของฟังมา
งูเขาแรงมาสั่น
ตักเทีเดียวอิ่มเลยจ้ะ ข้าวก็ฮ้อนๆ
อืม อืม
โอ้ย
แซ่บแม่
แซ่บเนาะ
ไม่เหลืออืม เอาแค่นี้ได้พร้อม ไม่ขมเหมือนเลยไหม
มันบ่ขมจะมันแข็งหอม ยำแตกเปาะ
อืม ครับ จิ้มขอจางมันห่อนจ้า
ฟังโชว์
อืม ที่มีแม่กินลงมาแล้วมีเป็นเรือเนื้อหมูเนื้อไก่น้ำใดอย่างเมนูนี่
เผ็ดถึงใจของฟังกินได้เสยเด้นี่ เอิ้นอ้าย อ้ายครัวหนูจ้ะ
อืม
<coughs> อ้ายสิปิ้งหนูให้สิออม
ให้บึงอืม
<laughs>
อืม
อ้ายได้หนูมาทั้งนก
มีอะไรไม่เอียนจะเพิ่มบ่ไม่หยุด
อืม
ไม่ให้กินหรอวะ
บ่ทันเฮ็ด ค้างไปถามหมูมันก่อน
ไม่เติมยังแม่
ก็สองสามมื้อว่าใช้น้ำ อืมใช่ไหม
เอียน
เอียน
มันมีอยู่สองตัวเสียหาว่าเพิ่มเพื่อสิออม
ข้อดีของการใส่น้ำหลาย
อย่างในสดน้ำเนาะ
<laughs> ยำง่ายพร้อมจ้ะ
อืม
ความเจียงจะแซ่บแซ่บ
ถ้ามันเซลก็แบ่งเลือดมาเลยลูกได้กายมัน กินห้องวะ อืมอืมงง
แซ่บปะลูก
อืมอืม
จานใหญ่เลยเด่น
อยากกินมีก็ต้องคั่วจ้ะแม่เอาเอาทำหน่อยเอา นุ่งกัดใจใครมาแรงผด
กินเบิดเลย
ถ้ายังไม่เกี่ยวเขาแม่มือนี่แม่
จ้ะอีกจัก
ยังของเธอยายด้วย
สามมื้อวันสิแล้ว
จ้ะ
บ่แม่นย้ายน้องฟางเลยจ้ะ ย้ายเป็นลึงกันซื่อๆจ้ะ ไปเกี่ยวเขารับจ้างเขาเจ้าก็เลยลึงกันเลย เขาเจ้าก็ดี
มาถ่ายแม่เอา
แล้วจะเห็นหน้าเขากินบ่เห็นปะ
อืม
เอาให้เลย
ไม่เป็นไรจ้ะ งง
มาติจ้าเล่นฟัง
อืม จ้าจอยคลิปนี้ก็ว่าสมควรแล้วมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งอย่างใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า คลิปนี้ก็มากดไลค์ถูกใจก็แชร์กันเลยจ้าเจอกันหน้าจ้าไว้ใจบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้ะ
หมูนุ่มๆนะเลย